ถ้าคุณเดินอยู่ในซอยเปลี่ยวในกรุงวอชิงตัน ดี.ซี. นะครับแล้วมีโจรมาปล้นคุณนะครับมันจะเอาทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินของคุณไปเลยยกเว้นโทรศัพท์มือถือ ถ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นเป็น Android ผมอ่านข่าวนี้ด้วยความระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ตั้งใจจะให้ดราม่าแต่อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะฮะ มีชายคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่กรุงวอชิงตัน ดี.ซี. นะครับเขาตกเป็นเหยื่อของการปล้นนะครับ ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะกับภรรยา มาบอกเขาว่าเพิ่งเลิกงานมาตอนเช้ามืดใช่ไหมครับ แล้วภรรยาก็โทรบอกสามีบอกว่าช่วยมาจอดรถให้หน่อย อยู่ที่ด้านนอกอพาร์ตเมนต์นะฮะสามีก็ตื่นแต่เช้าลงไปตอนนั้นเช้ามืดเลยประมาณตี 5อะไรเงี้ยฟ้ายังไม่สว่างนะครับ เขาก็ไปจอดรถให้ภรรยาเสร็จแล้วก็เดินกลับมาระหว่างทางเดินกลับเนี่ยก็มันเป็นบรรยากาศเช้าๆมันก็จะเปลี่ยวๆหน่อยใช่ไหมครับก็มีคนสวมหน้ากากมา2คนโผล่มาแล้วถือปืนด้วย มาถึงปุ๊บก็หยุดนี่คือการปล้น นะฮะก็เรียกทำการปล้นไปเลยนะฮะทุกคนก็ยกมือขึ้นนะครับแล้วก็ปล้นไปก็รื้อกระเป๋าเจอกุญแจรถเสร็จปุ๊บโจรก็บังคับเลยเอาปืนจี้บอกเฮ้ยมีกุญแจรถแกพาไปเลยพาไปที่รถแกเลยฉันจะเอารถแกไปด้วยโอ้โหนี่เรียกว่าอุกอาจมากนะครับเอารถไปด้วยเลยนะครับก็ต้องพาไปเพราะว่าโจรเอาปืนจ่อนะครับก็พาโจรไปถึงรถก็เอารถไปนะครับแล้วก็รื้อของในกระเป๋ารื้อของในรถทุกอย่าง ในขณะที่กำลังรื้อของว่ามีของมีค่าอะไรบ้างนะครับสองสามีภรรยาคนนั้นก็ต้องรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าอยู่ดีๆโจรก็หันกลับมายื่นโทรศัพท์มือถือคืนให้ เฮ้ย นี่มัน Android นี่ นึกว่า iPhone อ่ะเอาคืนไป แล้วก็ขับรถไปเอาของมีค่าทุกอย่างไป ยกเว้นโทรศัพท์มือถือเพราะว่ามันเป็น Android งงไหมฮะ สองสามีภรรยาเนี่ยไปแจ้งตำรวจ พร้อมกับความมึนงงทุกคนก็ลงความเห็นกันว่าอ๋อโจรมันคงคิดว่ามันอยากได้ iPhone อาจจะเอาไปขายได้เอ๊ะแต่จริงๆ iPhone เวลาขโมยไปเนี่ยถ้าเราแจ้งว่าเครื่องนั้นหาย มันกลายเป็นบลิกนะ มันเอาไปขายไม่ได้ราคานะเอาไปใช้ก็ไม่ได้เอาไปทำต่ออะไรก็ไม่ได้หรือว่าโจรมีวิธีปลดล็อกวะ นะแล้ว สมาร์ทโฟน Android รุ่นท็อปเรือธงก็มีแบบราคาก็หลายหมื่นอยู่นะทำไมขายไม่ได้อะหรือว่าแถวนั้นเขาไม่นิยม <laughs> หน่วยงานรับซื้อของโจรอาจจะไม่รับซื้อสมาร์ทโฟน Android ทำให้โจรแถววอชิงตัน ดี.ซี. เนี่ยโอ้โหปฏิเสธการขโมยนะฮะแสดงว่าใครที่โดนปล้นแถวๆนั้นแล้วถ้าคุณพกโทรศัพท์มือถืออย่างน้อยๆคุณจะได้โทรศัพท์มือถือคืนแล้วคุณสามารถโทรขอความช่วยเหลือใครก็ได้นะฮะหรือว่าพอที่จะโทรบอกญาติบอกเพื่อนมารับกลับบ้านได้เพราะว่าโดนปล้นเงินไปหมดแล้วและของมีค่าไปหมดแล้วโอ้โห งานนี้นี่ถึงกับเป็นข่าวแล้วก็ ดูแล้วน่าจะเป็นดราม่านิดๆไหม <laughs> นี่ถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยดราม่าเลยนะ <laughs> เฮ้ย จะดูถูกกันเกินไปแล้ว นี่สมาร์ทโฟนก็เครื่องหนึ่งหลายหมื่นนะนี่เรือธงนะแหมถึงแม้จะเป็น Android ก็ตามทีนะฮะโจรอะไรจะเอาแต่ iPhone อย่างเดียวโอ้โหเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นจริงนะฮะที่วอชิงตัน DC นะครับ
ล้ำหน้าโชว์